ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ เทคนิคเกี่ยวกับการทอดนะเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราซื้อจากท้องตลาดนะครับ ก็อาจจะมีราคาแพงนะฮะที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะ ค่อนข้างที่จะ แพ็คนะฮะในจำนวนไม่มากนะฮะแต่ราคาค่อนข้างสูง แล้วก็ในกรณีที่สองก็คือ ถ้าเกิดเราซื้อแบบดิบแบบนี้นะฮะเรามาทอดเองเนี่ย เราจะมีวิธีการทอดยังไงไม่ให้ ตัวของ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ย เกรียมเกินไปนะฮะ ซึ่งเทคนิคพวกนี้นะครับหรือว่าวิธีการทำให้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ทานได้อร่อยหรือว่าทำออกมาแล้วน่าทานนะครับก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าการทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะฮะ เราจะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็เตรียมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก่อนนะครับ ในกรณีที่เราซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะฮะจะถูก บรรจุออกมาในรูปหีบห่อ รูปแบบต่างๆอาจจะเป็นกล่องนะฮะหรือว่าจะเป็นถุงหรือเป็นกระสอบหรือว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็เอามาเตรียมก่อนนะครับ ก็เราจะทอด เราก็ต้องเตรียมก่อนนะครับว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเราจะจะแกะนะฮะให้เป็นซีกหรือว่าจะทอดทั้งเม็ดแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องจัดการ คัดนะฮะหรือว่าทำให้เขาอยู่ในรูปลักษณะที่เราต้องการใช้นะฮะบางท่านก็อาจจะชอบเป็นแบบเม็ดแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบเม็ดเม็ดแบบนี้เลยนะฮะหรือบางบางท่านก็อาจจะชอบเป็นแบบซีกแบบนี้นะฮะก็ครึ่งเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทอดแบบไหนนะครับให้ออกมาแล้วน่าทานนะครับ เรามาเริ่มต้นทอดกันเลยนะครับ เมื่อเราได้เม็ดมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จุดไฟนะฮะที่เตานะฮะ โดยใช้น้ำมันนะครับน้ำมันที่ร้อนปานกลางนะครับโดยไม่ร้อนมากนะฮะเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่มะม่วงเลยนะฮะ เราจะใช้ความร้อน ความร้อนประมาณปานกลางนะครับ แล้วก็ตัวของเม็ดมะม่วงนะฮะก็จะ เริ่มนะครับเริ่มที่จะ เปลี่ยนสีเมื่อโดนความร้อนนะครับ เราจะทอดไปแบบนี้นะครับด้วยความร้อนกลางนะฮะ เราจะ ไม่ให้น้ำมันร้อนมากเกินไปนะครับเสร็จแล้วตัวของเม็ดมะม่วงเนี่ยเขาก็จะ ทอดนะฮะจนจากสีขาวนะครับให้กลายเป็นสี เหลืองนะฮะให้เป็นสีเหลืองนะครับ นะครับเมื่อน้ำมันร้อนนะฮะเราก็ต้องปรับนะฮะปรับเปลวไฟนะครับ ถ้าน้ำมันร้อนนะฮะเป็นแบบนี้นะให้เราลดลดไฟนะครับให้เราลดไฟลงนะครับ ให้เราลดไฟลง นะครับ ไม่ให้ฟองอากาศแตกมากเกินไปนะครับฟองอากาศแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับเราต้องลดนะฮะลดความร้อนลงนะฮะ ให้ให้ให้เหลือนิดเดียวนะครับ ให้มีฟองน้อยที่สุดนะครับ เสร็จแล้วเราต้องคนนะครับ เราต้องคนนะฮะ เพื่อให้เกิดการพลิกตัวของเม็ดนะฮะเม็ดมะม่วงนะครับ ใช้ความร้อนนะฮะ เป็นลักษณะของความร้อนที่เป็นความร้อน จากกึ่งกลางนะฮะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งนะฮะจากกึ่งกลางนะฮะให้ลดลงเหลือครึ่ง นะครับใครที่ ทอดบ่อยๆนะครับเราก็สามารถที่จะ หมุนนะฮะหมุนกระทะแบบนี้นะครับ ให้เราหมุนนะครับ เป็นลักษณะของการหมุนนะครับแต่อันนี้ไม่ไม่แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เมื่อได้เม็ดมะม่วงที่ออกเป็นสี สีแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นแบบสีน้ำตาลอ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราปิดไฟนะครับให้เราปิดไฟนะฮะ ปิดไฟนะครับ เราปิดไฟเสร็จแล้วเราก็คั่วต่อไปนะครับ เป็นลักษณะการคั่วนะฮะคั่วต่อไปอีกนะครับ คั่วต่อไปอีกสัก สองนาทีนะครับสองนาทีนะฮะ เห็นไหมครับก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะฮะ เปลี่ยนสีนะครับพอเปลี่ยนสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะ กรองนะฮะกรองเอาน้ำมันออกนะครับกรองเอาน้ำมันออก ครับ เมื่อเราได้สีแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ พักนะฮะหรือว่าทิ้งไว้นะฮะเพื่อให้สะเด็ดน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวของเม็ดมะม่วงก็จะ อมความร้อนนะฮะเขาก็จะทำให้สีปรับออกมาเป็นสีที่ สวยงามขึ้นนะครับสีออกจะเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับต่อจากนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับเพื่อให้น้ำมันนะฮะของเขาสะเด็ดออกจากเม็ดมะม่วงก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะ หลังจากที่เราได้เปลวไฟมาแบบนี้แล้วนะฮะเราใช้กระทะเปล่านะครับ แล้วก็เราจะคั่วนะฮะ เราจะคั่วนะฮะเม็ดมะม่วง เราจะคั่วเม็ดมะม่วงนะครับ โดยที่ เราจะคั่วนะฮะคั่วเม็ดมะม่วง เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ กันนะครับว่าหน้าตาหลังจากที่เราทอดหรือว่าเราซับมันเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ